ยี่สิบสอง สิงหาหกหก มันคือดีล ตามที่ทุกคนมีความเข้าใจ หรือเป็นการขายขาดประเทศ ตั้งแต่วันนั้น
เออนี่นี่นี่สำคัญนะ
อ่า
ดีลก็เรื่องนึงนะไอ้ดีลอำนาจรัฐก็เรื่องนะ
อ่า ใช่
ดีลขายขาดประเทศนี่อีกเรื่องนึงเลยนะ
เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีข้อตกลงใดๆเนี่ย
อืม
มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย
ใช่
วุฒิสภาหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนลองบอกมาสิว่าวันนั้นไม่มีใครส่งซิก
เขาต้องการหกสิบเองเขาต้องการหกสิบนิดๆเอง
อ่า แล้วก็ไปแล้วก็มีเรื่องราวมากมาย
ใช่
มีสตอรี่มากมาย พรรคการเมืองเป็นปฏิปักษ์ทั้งหลาย รวมกระทั่งไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว เราได้ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น เข้าใจว่ามันคือการดิวกันอยู่ และก็เรียงเรื่องราว ว่า เรื่องราวเหล่านี้จะไปจบในแต่ละตอนอย่างไร วันนี้ก็เต็มไปด้วยข้อสงสัยว่า ไอ้ดิวที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่ดิวคือการขายขาด
อืม
คือหมายความว่ายกสัมปทานแผ่นดินนี้ให้ไปจบหมดสิ้นแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะได้วิเคราะห์กันใหม่ แต่ว่าโดยสถานการณ์ทางการเมืองที่ผมกำลังเกาะติดอยู่เหมือนกัน นะครับ คนที่มีหน้าที่ในการทวงดิวเนี่ย วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการทำหน้าที่ของเขา ในกรณีของการดิว หลังจากวันพรุ่งนี้ไปเขาก็ต้องมีข้อสรุป ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อ ภายใต้เงื่อนไขเดียวก็คือว่า ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นให้สรุปว่ามันคือการขายขาด
แล้วเขาวางจังหวะสวนนะเมื่อวานนี้ก็สวนเต็มๆนะเออชัดเจนเออ
ชัดเจน เรื่องเงินดิจิตอล
เออ
เรื่องการวางจังหวะทางการเมือง เรื่อง ดี เอ็น เอ ทั้งเรื่องพรรคและเรื่องตัวบุคคล เรื่องตัวบุคคลในทางการเมืองนักการเมืองเนี่ย เขาจะไม่พูดเรื่อง ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เป็นเรื่องของการสืบสันติวงศ์นะ ไม่ใช่การสืบทอดอำนาจทางการเมือง
อืม
นี่คนละเรื่องเลยนะ
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การระมัดระวัง ในการใช้ ดี เอ็น เอ ที่มาพูดกันนั้นเนี่ย คือพูดตอนแรกเรื่องพรรคการเมือง ดี เอ็น เอ ไทยรักไทยจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ก็พูดได้ แต่พอถึงตัวบุคคลเนี่ยคำว่า ดี เอ็น เอ มันคนละความหมายนะ
เออ
เพราะฉะนั้นมันเป็นความละเอียดอ่อนจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม นะครับแต่ว่าต้อง มีต้องมีความระมัดระวัง การเนี่ยนะครับการพูดของคนสามคนเมื่อวานนี้ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับมาแบบ ขึ้นจอ
ใช่ค่ะ
นะครับอดีตนายกทักษิณ
มาเป็นคลิป
หรือว่าพูดสดอย่างเศรษฐาทวีสินและอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ค่ะ
เราเองเนี่ยนะครับก็พอรับฟังได้ว่ามีความมั่นใจ เสมือนหนึ่งไม่มีดีลแล้ว
อืม
และก็กล้าที่เอาวันที่สามพฤษภา จะให้เหตุผลแถลงผลงานว่าเหตุที่ไม่ต้องรอสิบเดือนเพื่อจะไปยันหน้าของพรรคก้าวไกลนะ
อืม อืม
และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ การพูดเนี่ยนะครับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
ค่ะ
ของอดีตนายกทักษิณนอกเหนือจากเรื่อง ดี เอ็น เอ ว่านี่เป็นสิ่งใหม่
อืม ใช่
แปลความกันว่านะครับ แม้กระทั่งเรื่องการจะพลิกเกมให้แพ้เป็นชนะ เพราะมีความมั่นใจเรื่อง
อืม
ดี เอ็น เอ เนี่ย ดูเสมือนหนึ่งว่าบัดนี้เนี่ย อำนาจได้ยึดไว้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้ว
ใช่
อืม
ที่เหลือเนี่ยนะครับไอ้พวกที่ไปดิวเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้จะทำหน้าอะไรเพราะเมื่อวานนั้นเป็นประการประกาศอิสรภาพแล้วนะ
อืม
เออ
ว่าบัดนี้เนี่ยนะครับข้าพเจ้าไม่ได้มีบ่วงภาระใดๆผูกพันแล้ว
อืม
นะครับคือ
เพราะไม่ใช่วันประชุมพรรคแต่เป็นวันประกาศอิสรภาพ
อืม
อิสรภาพ
เออ
ก็นัดล่วงหน้านัดข้ามทั้งนั้นน่ะ
เออ
ไม่ใช่พรรคอนุรักษ์นิยมใหม่
ไอ้เรื่องพรรคแม่นิยมใหม่ประกาศเขาใครเขาก็ไม่เชื่อ
อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่า นะครับ ว่าเกมถัดจากนี้ไปที่ให้บ้านเมืองเดินมาถึงจุดนี้เนี่ย ไม่มีใครมีความรู้สึกรู้สาเลย มันจึงถอยไปตั้งแต่วันยึดอำนาจ ที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นว่าคนหาย นะครับหรือแม้กระทั่งการเดินทางออกนอกประเทศเนี่ย และจนกระทั่งเนี่ยนะครับมาคืนอำนาจการแบบนี้เนี่ย และเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยนั้นเนี่ย มันมันเป็นจริงกันไปได้ ทีนี้เนี่ยนะครับเราเองก็รอดูอีกสักระยะอีกไม่นานไม่กี่วันหรอก นะครับเราเองก็คงจะได้เห็นตามลำดับว่า ท้ายที่สุดบัดนี้ดิวจบแล้วหรือไม่ ไม่กี่วันแล้วนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี่ก็ได้ยินเสียงแล้วว่ามันจะจบแล้วหรือไม่จบ นะครับเพราะแน่นอนที่สุดนั้น มันเป็นบทเรียนราคาแสนแพง ว่าถ้าคุณต้องการให้ประเทศเป็นแบบนี้เนี่ย ให้ประชาชนแต่ละฝ่ายมาบาดเจ็บล้มตายทำแมวอะไร ก็ ก็ทั้งหมดคือเรื่องเดียวกัน คือหมายความว่า นะครับบ้านเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงกันไปเปลี่ยนกันมาเนี่ย สลับมือสลับอำนาจกันเนี่ยนะครับและชีวิตของประชาชนเข้าไปแลกกันทุกฝ่าย ปรากฏมันคือโรงละครดีๆนี่เอง ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ที่ผมคิดไปถัดจากนั้นก็คือหมายความว่า ถ้าการประกาศอิสรภาพแล้วก็ดิวก็ถือว่าจบกันไปนั้นเนี่ย มันจะจบลงแบบสิบเก้ากันยาปีสี่เก้า ยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ดกันอีกรอบหนึ่งหนีไม่ออกไอ้นี่จะพังหนักเข้าไปอีก เพราะณวันนี้เนี่ยนะครับ การที่ วางแผนเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย แถลงห้าครั้งไม่ตรงกัน ถ้าวันที่สิบเกิดประกาศ นะครับไม่สนใจ คำเตือนจากปปชแล้วเนี่ย นะครับไอ้นี่ก็ต้องเข้าใจอีกสถานการณ์ว่า เรื่องนี้มีการขายขาดอีกด้วยหรือเปล่า หรือแม้แต่กระทั่งวันที่สิบเมษายนเนี่ยนะครับในวันเดียวกันนั้นเนี่ย ในคดีหนึ่งหนึ่งสองของอดีตนายกทักษิณเนี่ย ถ้าถ้าเลื่อนก็พอจะคาดคะเนกันได้ว่ายังไม่ลงตัว แต่ว่าถ้าไม่สั่งฟ้อง
อืม
เห็นไหมสมมติว่าไม่ไม่สั่งฟ้องเนี่ย
ค่ะ
นี่แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะ
เออใช่
เรียบร้อยเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าก็ ยกให้หมดละ
อื
ขายขาดไอ้นี่ขายขาดไอ้หลักฐานเป็นที่ประจักษ์
ม ค่ะ
เพราะอัยการสูงสุดคนเดิมเนี่ยบอกเห็นควรสั่งฟ้อง
ใช่
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยนะครับสั่งฟ้อง
อืม
และไม่ให้ประกันตัว
เออ
ไอ้นี่หักกัน หักมาหักกลับ เราดูทางการเมืองเนี่ยครับแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องสาระแห่งคดีนะ เราก็จะเข้าใจนัยยะทางการเมืองกันได้เต็มเลย ถ้ายังไม่จบก็เลื่อน
อืม
เรียบร้อยมอบตัวแล้วคือคือหมายความมายกแผ่นดินให้แล้วเนี่ยก็ สั่งไม่ฟ้อง แต่ว่าสั่งฟ้องไม่ให้ประกันตัว ตาต่อตาฟันต่อฟัน นะครับไม่กี่วันถัดมาก็ปปชก็ชี้ จะชี้เรื่องการแต่งตั้งผู้กำกับหรือการใช้รถหลวงหรือจะเรื่องอะไรก็ตามก็ยุติการปฏิบัติหน้าที่นี่หมายถึงว่าดิวกับคนจริง กล้าหักก็หักกลับ ตาต่อตาฟันต่อฟัน ไม่ใช่เพื่อนเล่นกันนะ เห็นไหม ทีนี้เนี่ยนะครับ คือผมดูความเริงร่าเนี่ย
อืม
ดูเสมือนหนึ่งว่ามั่นใจมากนะ
<laughs> ใช่
มั่นใจคึกคักพอๆกับวันเสนอแคนดิเดตนายกพรรคไทยรักษาชาติ
อ
เออื
ม
ฟีลนี้เลย
เออใช่ใช่
นะครับเริงร่าชนะแล้ว
เออเออเออใช่นึกภาพออก
นึกออกไหม
จำภาพได้จำภาพได้เออ
ว่าบัตรนี้เรียบร้อยแล้วใครจะไปแข่งขันได้ เห็นไหม นะครับคิดการใหญ่แล้วก็ไปอย่างนั้น แต่ว่าท้ายที่สุด มันไม่เป็นอย่างนั้น แต่อารมณ์เมื่อวานนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าใครก็ไม่มีความรู้ น่ะเป็นยาว และข่าวก็ปล่อยไปกินข้าวมาแล้ว
เออ
นะครับแล้วเขาก็ชื่นชอบ
เออ
นะครับสองคนในคนหนึ่งกินข้าวอีกคนหนึ่งชื่นชอบ แล้วก็ปล่อยเนี่ยนะครับสร้างจิตวิทยาหมู่กันไป นะครับเพราะว่าไม่มีใครพิสูจน์ได้เนี่ย บ้านเมืองเราจะอยู่สภาพกันแบบนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่า ชุดปฏิบัติการที่เขายังไม่ได้เปลี่ยนภารกิจเนี่ยนะครับในเรื่องการดิวเนี่ย เขายังยืนอยู่นะ เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ ถ้าไปขายขาดโดยที่คนกลุ่มนี้ไม่รู้เนี่ยเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ เพราะผมเองเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะควานหา ข่าวสารเรื่องราวต่างๆเพราะมันเป็นความผิดปกติของบ้านเมือง นะครับที่ทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องความตรงไปตรงมาเลยนะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ ถ้าเป็นคนที่ถูกฆ่านี่คือความตายที่ผิดธรรมชาติจะต้องไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพ
นี่
เพื่อหาสาเหตุของการตายผู้ตายเป็นใครใครทำให้ตายไอ้นี่ใครทำให้เป็น
นี่ เออใช่
ใครทำให้เป็นใครใครทำให้ให้รอด
เออ
ไม่ต้องติดคุกสักวัน คล้ายๆการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพ
ใช่ใช่
เป็นวิธีพิจารณาความอาญา
เออ
ทีนี้เนี่ยนะครับระยะเวลามันมันเร็ว นะครับก็คือหมายความว่า ไอ้ความกดดันเนี่ยถ้าถ้าเลยเหมือนไม่มีอะไรและและข้ามเส้น สิบเอ็ดพฤษภาไปได้แล้ววันที่สิบนี่เกิดปล่อยนี่ก็จบอยู่แล้ว นะครับคือวันวันวันที่สิบเนี่ยเกิดสั่งไม่ฟ้องนี่จบเลย นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็ข้ามสิบเอ็ดพฤษภา แล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้ามันมีเรื่องราวอื่นๆเข้ามา แสดงว่าเป้าประสงค์เนี่ยนะครับเกมอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะคิดว่าต้องการล้มกระดานแล้ว คือหมากณวันนี้หนึ่งไปไปตามดิว ก็เปลี่ยนตาม กฎเกณฑ์ นะครับและขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับถ้าปล่อยให้ ให้ดิวนี้มันหัก นะครับแสดงว่าหนึ่งก็ปล่อยไปให้จบซึ่งมันไปยากอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะนำไปสู่เนี่ยการล้มกระดานกันอีกรอบใหญ่